สวัสดีครับคุณครูทุกท่านครับ หากเราพูดถึงการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning นะครับ หรือว่าการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุกเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกท่านคงรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ Active Learning นะครับไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่เป็นสิ่งที่คุณครูผู้สอนไม่เพียงแต่วิชาคณิตศาสตร์เท่านั้น ที่จำเป็นต้องสร้างหรือจัดการให้เกิดขึ้นในชั้นเรียนนะครับ โดย Active Learning เป็นกระบวนการที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เราให้ผู้เรียนครุ่นคิดมากกว่ารอรับความรู้จากครูนะครับ ทีนี้เรามาลองแลกเปลี่ยนกันดีกว่านะครับว่าในการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning นั้น สิ่งที่ครูควรดูนะครับ และสิ่งที่ครูควร don't เนี่ยคืออะไรบ้าง เนื่องจาก Active Learning เป็นแนวคิดการจัดการเรียนรู้ที่สนับสนุนให้นักเรียนสร้างองค์ความรู้ และสร้างความหมายของการเรียนรู้ด้วยตนเองนะครับ ซึ่งส่งผลให้ผู้เรียนมีความเข้าใจที่คงทนนะครับ และสามารถเชื่อมโยงกับคอนเซปต์อื่น ๆ ในอนาคตได้ง่ายขึ้น ต่อไปนะครับผมก็จะขออนุญาตแลกเปลี่ยนกับคุณครู เกี่ยวกับตัวอย่างการจัดกิจกรรมคณิตศาสตร์แบบ Active Learning และผมจะขอแลกเปลี่ยนกับคุณครูนะครับว่าในตัวอย่างของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้คณิตศาสตร์แบบ Active Learning เนี่ยสิ่งไหนที่เราควรดู และสิ่งไหนที่เราควร don't นะครับ สำหรับกิจกรรมที่ผมจะขออนุญาตแชร์นะครับ จะเป็นเรื่องของการหาปริมาตรของปริซึมครับ ในการเรียนการสอนเรื่องนี้นะครับ หากคุณครูสอนโดยการวาดรูปปริซึมและระบุส่วนต่างๆของปริซึมนะครับ จากนั้นก็ให้สูตรเลยว่า ปริมาตรของปริซึมเนี่ยเท่ากับกว้าง คูณยาว คูณสูง และมีหน่วยเป็นลูกบาศก์หน่วย การสอนแบบนี้นะครับ อาจจะไม่ได้สร้างการเรียนรู้ทางคณิตศาสตร์ครับเพราะนักเรียนอาจจะไม่รู้เลยว่า ปริมาตรหรือปริมาณเนี่ยมีลักษณะแตกต่างกันอย่างไรนะครับ และมีความเหมือนหรือแตกต่างกับการหาพื้นที่ โดยการนำความกว้าง ความยาวความสูงเนี่ยทั้ง 3 ปริมาณมาคูณกัน ผลลัพธ์เนี่ยจะมีความหมายว่าอย่างไรนะครับ ซึ่งการสอนแบบนี้นะครับ เราควร don't นะครับ เราไม่ควรทำสำหรับการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning นั้นนะครับ ถ้าเราต้องการให้มันเป็น do นะครับ เราควรทำอย่างไรดี กิจกรรมหนึ่งนะครับที่อยากจะแลกเปลี่ยนกับคุณครูก็คือ เราจะประยุกต์แนวคิดของการจัดการเรียนรู้แบบใช้ปัญหาเป็นฐาน หรือว่า problem based learning นะครับ โดยที่ลักษณะของปัญหาเนี่ยควรเป็นลักษณะของ easy to get in hard to get out เอแล้ว easy to get in และ hard to get out เนี่ยมันหมายความว่าอย่างไรนะครับ ลักษณะของปัญหาที่มีลักษณะแบบนี้ ควรจะเป็นปัญหาที่เรียนเจอแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันน่าสนใจนะ มีความท้าทาย แต่ก็เอ๊ะไม่น่ายากเกินไปนี่นานะครับ แต่พอนักเรียนของเรานะครับเข้าไปเจอกับปัญหาแล้วเนี่ยเขาจะเจอความซับซ้อนนะครับ เจอความท้าทายที่มากขึ้น นักเรียนจะต้องครุ่นคิดกับปัญหามากขึ้นนะครับ แต่ก็ยังมีความเป็นไปได้ที่จะหาคำตอบทางคณิตศาสตร์ได้นะครับ ทีนี้ผมขออนุญาตยกตัวอย่างสถานการณ์ปัญหาที่เราจะใช้นะครับ บนพื้นฐานของ problem based learning นะครับ โดยสถานการณ์เนี่ยมีอยู่ว่า บริษัทแห่งหนึ่ง บริการขนส่งสิ่งของนะครับ โดยใช้ตู้คอนเทนเนอร์ที่เป็นปริซึมที่มีความกว้าง 8 ฟุต ยาว 10 ฟุต สูง 9 ฟุตครับ โดยบริษัทต้องการวางแผนการวางกล่องแบบ A ที่เป็นลูกบาศก์ที่มีความกว้าง ความยาวและความสูงเท่ากันนะครับ ก็คือเท่ากับ 1 ฟุต และต้องการรู้ว่าคอนเทนเนอร์ 1 ตู้สามารถบรรจุกล่องแบบ A เนี่ยได้มากที่สุดกี่กล่อง นี่คือสถานการณ์นะครับ ส่วนภาระงานหรือว่า task ที่เราจะมอบหมายให้กับนักเรียนก็คือ ให้นักเรียนเนี่ยแสดงวิธีการคำนวณหาจำนวนกล่องแบบ A ให้ได้มากที่สุด ที่สามารถบรรจุลงในตู้คอนเทนเนอร์นี้ได้ครับ ในการจัดกิจกรรมโดยใช้ปัญหาเป็นฐานกิจกรรมนี้นะครับ สิ่งที่เราควรต้อง don't เลยนะครับ คือห้ามทำเลยเนี่ยก็คือการหาอุปกรณ์ที่มากเกินความจำเป็น หรือเพียงพอจนนักเรียนเนี่ยหาคำตอบได้ง่ายๆ จากการใช้อุปกรณ์นั้นนะครับ แต่สิ่งที่เราควรต้องดูเนี่ยก็คือครูอาจเตรียมอุปกรณ์ที่มีอยู่อย่างจำกัดนะครับ แต่ว่าเพียงพอสำหรับการหาคำตอบนะครับ โดยที่อุปกรณ์เหล่านั้นเนี่ยเป็นเพียงแค่ตัวช่วยคิดของนักเรียนเท่านั้น แต่ในการหาคำตอบสุดท้ายนักเรียนต้องใช้กระบวนการทางคณิตศาสตร์ และอุปกรณ์เหล่านั้นเนี่ยต้องช่วยให้นักเรียนเข้าใจความหมายของปริมาตรของปริซึมด้วยนะครับ อุปกรณ์ที่จะขอยกตัวอย่างนะครับ ก็คือจะมีกล่องนะครับที่มีขนาด8คูณ10คูณ9ลูกบาศก์หน่วย เพื่อเป็นสิ่งแทนของตู้คอนเทนเนอร์ครับจำนวน 1 กล่อง และอุปกรณ์ที่อีกชนิดหนึ่งนะครับก็คือควรจะมีลูกบาศก์นะครับที่มีขนาด 1 ลูกบาศก์หน่วยนะครับเพื่อเป็นสิ่งแทนกล่องแบบ A ครับจำนวน 100 กล่องต่อกลุ่ม เหตุผลที่กำหนดจำนวนลูกบาศก์เพียง 100 กล่องนะครับซึ่งไม่ให้เพียงพอกับการวางให้เต็มบริเวณนั่นเองครับเพื่อกระตุ้นให้นักเรียนต้องใช้คณิตศาสตร์นะครับต้องใช้การคิดต่อยอดโดยใช้การนึกภาพหรือว่า visualization การคำนวณด้วยการบวกหรือการคูณเป็นต้นครับ นอกจากนั้นครูอาจจะเตรียมกระดาษนะครับเพื่อเป็น อุปกรณ์ให้เรียนได้วางแผนนะครับบันทึกแนวคิดหรือว่าแสดงการคำนวณ ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้คุณครูสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมเลยนะครับสำหรับเทคนิคการสอนนะครับเราอาจใช้กระบวนการกลุ่มนะครับกลุ่มละประมาณ 3-4 คนนะจำนวนนักเรียนต่อกลุ่มเนี่ยต้องไม่มากจนเกินไปนะครับเพื่อเปิดโอกาสให้กับนักเรียนทุกคนมีส่วนร่วมในการคิดวางแผนและอภิปรายหาแนวทางหาคำตอบนะครับสิ่งที่คุณครูควรที่จะดอนนะครับหรือไม่ควรทำก็คือเมื่อครูแจกอุปกรณ์ไปแล้วนะให้สถานการณ์ไปแล้วครูปล่อยให้เรียนทำกิจกรรมไปเลยตามลำพังนะครับโดยที่ไม่คอยตรวจสอบหรือไม่สังเกตความคิดของเด็กๆอันนี้คือห้ามทำนะเพราะ คุณครูเนี่ยเข้าใจว่า Active Learning เนี่ยคือให้เรียนทำกิจกรรมอย่างเดียวนะครับ จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ สิ่งที่คุณครูควรดูนะครับ หรือว่าต้องทำในการจัดกิจกรรมแบบ Active นะครับ ก็คือครูควรเดินสังเกตการทำงานของนักเรียนแต่ละกลุ่ม หากพบนักเรียนเกิดอุปสรรคนะครับ หรือว่าข้อติดขัดเนี่ยครูควรเข้าไปแนะนำโดยการตั้งคำถามชวนนักเรียนคิดนะครับ โดยไม่บอกวิธีการแก้ปัญหาอย่างตรงๆนะครับ ห้ามบอกตรงๆนะ แต่ให้ใช้คำถามเพื่อให้เขาทบทวนกระบวนการคิดของตัวเขาเองนะครับ นอกจากนั้นหากครูสังเกตแล้วว่ามีนักเรียนเนี่ยส่วนใหญ่เลยนะครับ ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ หรือว่าติดขัดในประเด็นที่คล้ายๆกันนะครับ ครูสามารถจะหยุดชั้นเรียน แล้วนำนักเรียนเนี่ยเข้าสู่การอภิปรายทั้งชั้นเรียนนะครับ แล้วค่อยปล่อยให้แต่ละกลุ่มทำงานต่อไปก็ได้เช่นเดียวกัน สำหรับในขั้นตอนการนำเสนอผลงานนะครับ หรือว่านำเสนอแนวคิดของนักเรียนเนี่ยสิ่งที่ครูควรต้องดูนะฮะสำหรับ Active Learning ก็คือ จากการที่ครูเนี่ยเดินสังเกตการทำงานของนักเรียนไปแล้วใช่ไหมครับทำให้คุณครูเนี่ยสามารถเห็นแนวคิดการแก้ปัญหาของนักเรียน ซึ่งอาจเหมือนกันหรืออาจจะมีความแตกต่างกันก็ได้นะครับ ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของตัวคุณครูเองนะครับที่จะเลือกวิธีการในการแก้ปัญหาเนี่ยที่จะนำไปสู่เป้าหมายของการเรียนรู้ โดยเรียงลำดับว่ากลุ่มใดเนี่ยควรนำเสนอก่อนนะครับ กลุ่มใดนำเสนอทีหลัง โดยครูอาจเลือกวิธีการที่ง่ายๆนะครับไปสู่วิธีการที่มีความซับซ้อนมากขึ้น หรือครูอาจจะเลือกวิธีการที่ไม่สมบูรณ์นะครับไปสู่วิธีการที่สมบูรณ์มากขึ้นก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่จุดประสงค์ แล้วก็ประเด็นที่ครูต้องการจะชี้ให้นักเรียนได้เรียนรู้นะครับ แต่สิ่งที่เราควรดอนหรือห้ามทำก็คือการสิ้นสุดการเรียนคณิตศาสตร์เนี่ยที่การนำเสนอครับ แต่ลืมที่จะเชื่อมโยงนะครับความแตกต่าง ความหลากหลายที่เกิดขึ้นนะครับของวิธีการเหล่านั้นเนี่ยไปสู่ concept ทางคณิตศาสตร์ โดยคุณครูนะครับควรจะกระตุ้นให้นักเรียนสังเกตวิธีการที่นักเรียนอุตส่าห์ร่วมกันคิดนะครับแล้วเชื่อมโยงไปสู่ concept ทางคณิตศาสตร์ของคาบนั้นๆครับจากแนวคิดกิจกรรมการเรียนรู้คณิตศาสตร์แบบ Active Learning ที่ได้แลกเปลี่ยนกับคุณครูนะครับ คงเห็นได้ชัดว่ากิจกรรมนี้ไม่ได้มีการร้องเพลง หรือเต้นระหว่างการทำกิจกรรมนะครับ แต่ครูจะเน้นให้นักเรียนได้คิด หาทางแก้ปัญหา เกิดการอภิปราย หรือการเกิด Mind Active ผ่านบรรยากาศการเรียนรู้ที่ครูสร้างขึ้น และผลลัพธ์จากการเรียนรู้คือ concept ทางคณิตศาสตร์ ที่เกิดขึ้นมาจากสิ่งที่เรียนแสดงออกมา ซึ่งไม่ได้มาจากที่ครูบอกนะครับ คุณครูครับ สิ่งที่สำคัญอีกประการหนึ่งของ Active Learning คือการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจกันระหว่างครูและนักเรียนครับ นักเรียนจะกล้าพูด กล้าแสดงความคิด เมื่อเชื่อว่าครูมีใจเปิดกว้าง และไม่ดุนะครับ หรือว่ากล่าวหากตอบผิด ตัวครูเองก็ต้องเชื่อว่านักเรียนเนี่ยสามารถเรียนรู้ด้วยตนเองได้ ผ่านสิ่งที่ครูเตรียมให้ หากทำเช่นนี้แล้ว การสอนคณิตศาสตร์แบบ Active Learning ก็ไม่ใช่เรื่องยากและเป็นไปไม่ได้อีกต่อไปครับ